โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับ ก็โอเคเพชรเด้งขึ้นมาพอดีนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ย ก็เห็นว่ามี skin ปืนใหม่เข้ามานะครับซึ่งเป็น skin ปืนของ kingfisher นะ ซึ่งปืนนี้เนี่ยผมบอกตรงๆว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเลยหรือก็คือไม่ได้เล่นเลยแหละ เนาะกับปืนไอ้ Shark Buster เนี่ยนะครับผมซึ่งก็ ไม่ได้เล่นเลยนะ แต่ถามว่าจะเอาไหม ก็ต้องจัด <laughs> ถามว่าจะเอาไหมก็ต้องจัดทุกคนมาทุกคนมาเริ่มเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดประเดิมก่อนเลยครับ มาทุกคน โอ้ย อีกทีครับอีกที สองทีแล้วนะทุกคน สองทีแล้วนะครับมาครับ รอบที่สามนะครับ ยังไม่ใช่นะทุกคน กดย้ำๆก่อน กดไป5ทีแล้วป่ะ แม่งยังไม่โผล่เลยนะ ออกยากมากครับทุกคน โห รู้สึกจะออกยากมากนะครับ อีกทีครับ ขอหน่อย คือแค่ขึ้นเรืองแสงมาแบบยินดีด้วยคุณได้รับเนี่ย คือจบเลย กดครับ โหแม่งลงที่เดียวกันแบบ 2-3 ทีอ่ะ ไปครับทุกคน โห ออกโคตรยากครับ แม่งออกยากมากอะ หรือผมจะเอาแค่ไอ้ kingfisher มา ก็ไม่ต้องคิดเยอะนะก็เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยครับ อีก 1,300 เพชรเอง โอ้โห ไม่มีผ่าเลยสักครั้งนะทุกคน แม่งโหดมากอะเรทอะ ผมควรเอาอันไหนดีวะ เอาอันนี้แล้วกันนะทุกคน เอาอันนี้แล้วกัน เพราะว่า กะจะเอามันอยู่แล้วไง skin น่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน